พุทธทาส จักอยู่ไปไม่มีตาย แม้ร่างกายจะดับไปไม่ฟังเสียง ร่างกายเป็นร่างกายไปไม่ลำเอียง นั่นเป็นเพียงสิ่งเปลี่ยนไปในเวลา พุทธทาสคงอยู่ไป ไม่มีตายถึงดีร้ายก็จะอยู่ คู่ศาสนา สมกับมอบกายใจรับใช้มา ตามบัญชาองค์พระพุทธไม่หยุดเลย พุทธทาสยังอยู่ไปไม่มีตาย รู้อยู่รับใช้เพื่อนมนุษย์ไม่หยุดเฉย ด้วยธรรมโคตตามที่วางไว้อย่างเคย โอ้เพื่อนเอ๋ยมองเห็นไหม อะไรตาย
เจริญพรทุกคนทำไปเรื่อยวันนี้อาตมาภาพมาอยู่ที่ สวนโมกขพลารามนะหรือว่าวัดธารน้ำไหลที่อำเภอไชยา เป็นวัดที่ท่านอาจารย์พุทธทาสใช้สำหรับ ปฏิบัติธรรมแล้วก็เผย แผ่ พุทธศาสนานะจนถึงวาระสุดท้ายของท่านนะ เนี่ยครั้งแรกอาตมาภาพเพิ่งเคยมาแล้วก็ตั้งใจแหละวันนี้มีความตั้งใจอยากมา คิดไว้นานแล้วแหละว่าสักวันหนึ่งอ่ะต้องมาเยือน สวนโมกที่ไชยานี้ให้ได้แล้วก็ วันนี้ก็ได้มาจริงๆด้วยเดี๋ยวอาตมาภาพ จะเก็บเรื่องราวต่างๆของการมาสวนโมกครั้งนี้เนี่ยไปฝากญาติโยมทุกคนด้วยนะรายการธรรมไปเรื่อย EP นี้เป็น EP พิเศษ เป็นการตามรอยท่านอาจารย์พุทธทาสตอนที่เข้ามาเนี่ย ก็จะต้องผ่านซุ้มประตูอันเนี้ยเป็นซุ้มประตู ของ สวนโมกนะ โยมสังเกตดูดิเห็นไหมซุ้มประตูแบบสวนโมกเนี่ยจะไม่เหมือนซุ้มประตูของวัดทั่วไปนะ คือถ้าเป็นวัดทั่วๆไปใช่ไหมล่ะเวลาเขาสร้างซุ้มประตูเนี่ย ซุ้มประตูมันก็จะเป็นแบบ มีลาย กระหนกบ้างอะไรเนี่ยแล้วก็มีรูปปั้นเนี่ยเป็นเทวดาเป็นพญานาคพญาครุฑอะไรก็แล้วแต่นะตามความเชื่อนะ ในทางพุทธศาสนาแต่ว่า ซุ้มประตูของสวนโมกเนี่ยท่านอาจารย์พุทธทาสท่าน ใช้คติธรรมนะใช้สัญลักษณ์ เป็นคติธรรมเนี่ยดูท่านสร้างข้างบนจะมีเสา ข้างบนจะมีเสา5เสานะอาตมาภาพ ไปค้นข้อมูลมานะเขาบอกว่าเสา5เสาเนี่ยก็เปรียบเสมือนหลักธรรมในทางพุทธศาสนา5อย่างธรรมที่มันมีหมวด5ซึ่งมันมีอยู่มากมายไปหมดเลยอย่างที่เราพอจะ ปฏิบัติกันอยู่เป็นเรื่องพื้นฐานก็อย่างเรื่องของหลักของศีลห้าอะไรอย่างเงี้ยแต่ท่านอาจารย์พุทธทาสท่านบอกว่าท่านได้ธรรมะจากไอเนี้ยเสาห้าเสาเนี่ย ก็คืออินทรีย์ห้าพละห้านะ ก็คือแล้วแต่ใครจะได้ธรรมะจะหยิบจับธรรมะอะไรได้จากการเห็นเสานี้ก็สุดแล้วแต่ แต่ว่าต้องได้ธรรมะนะมาสวนโมกต้องได้ธรรมะเห็นไหมผ่านซุ้มประตูเข้ามาก็ต้องได้ธรรมะแล้วก็จะมีรูปนะ มีรูปปั้นเป็น ข้างบนน่ะเป็นนกฮูกนกเขาแมวก็คือตามความเชื่อของคนสุราษฎร์เนี่ยท่านอาจารย์พุทธทาสบอกว่าความเชื่อของคนที่เนี่ยเขาจะมองนกฮูกนกเขาแมวเนี่ยเป็นสัญลักษณ์ของความเป็นอัปมงคลเนี่ยใช่ไหมไม่ต้องพูดถึงคนสุราษฎร์หรอกคนทุกที่อ่ะใช่ไหมเวลานกฮูกนกเขาแมวร้องตอนกลางคืนก็จะบอกว่าเนี่ยมันเป็นสัญลักษณ์ของความตายนะ เป็นความอัปมงคลแต่ท่านอาจารย์พุทธทาสท่านเอามาเปลี่ยนความหมายใหม่ท่านบอกว่า เนี่ยให้เป็นอย่างนกฮูกนกเขาแมวเห็นไหมตามันโตมีดวงตาแหลมคมแล้วก็ฟังเสียงเนี่ย หูเนี่ยเปิดฟ้างนะ หูเปิดกว้างฟังเสียงสดับเสียงได้ดีอันนี้ก็เป็นธรรมะทั้งหมดเลย พอเข้ามาข้างใน ตรงนี้ ก็จะมีป้าย สลักอยู่นะเป็นน่าจะเป็นปูนซีเมนต์อะแล้วก็มีบทกลอนสลักอยู่บทกลอนนี้อาตมาภาพคิดว่าโยมหลายท่านก็คงเคยคุ้นหูคุ้นตากันแล้วแหละนะเป็นบทความที่ท่านอาจารย์พุทธทาสเขียนไว้อาจารย์พุทธทาสบอกว่า พุทธทาสจักอยู่ไปไม่มีตาย แม้ร่างกายจะดับไปไม่ฟังเสียง ร่างกายเป็นร่างกายไปไม่ลำเอียงนั่นเป็นเพียงสิ่งเปลี่ยนไปในเวลา พุทธทาสคงอยู่ไปไม่มีตาย ถึงดีร้ายก็จะอยู่คู่ศาสนา สมกับมอบกายใจรับใช้มา ตามบัญชาองค์พระพุทธไม่หยุดเลยพุทธทาสยังอยู่ไปไม่มีตาย อยู่รับใช้เพื่อนมนุษย์ไม่หยุดเฉยด้วยธรรมโคตรตามที่วางไว้อย่างเคยโอ้เพื่อนเอ๋ยมองเห็นไหมอะไรตาย ป้ายที่เป็นบทกลอนของท่านอาจารย์พุทธทาสก็จะมีอยู่2จุดนะโยมกลอนที่อาตมาภาพอ่านเมื่อกี้ มันยังไม่จบนะมันจะมีอีกกลอนหนึ่ง ท่อนต่อไปของบทกลอนเนี่ย ก็จะต่อด้วยบทกลอนนี้อันที่สองนะนี่ อันนี้จะต่อจากเมื่อกี้นะ บทกลอนนี้ก็บอกว่า แม้ฉันตายกายลับไปหมดแล้ว แต่เสียงสั่งยังแจ้วแว่วหูสหาย ว่าเคยพอดกันอย่างไรไม่เสื่อมคลาย ก็เหมือนฉันไม่ตายกายทำยัง หมายความว่า ธรรมกายของท่านยังอยู่นะหมู่ธรรมหมวดธรรมที่ท่านเคยแสดงไว้ยังคงอยู่นะ ก็เหมือนฉันไม่ตายกายทำยัง ทำกับฉันอย่างกับฉันนั้นไม่ตาย อยู่รับใช้ท่านทั้งหลายอย่างหนหลัง มีอะไรมาเขี่ยไขให้กันฟังเหมือนฉันนั่งร่วมด้วยช่วยชี้แจงทำกับฉันอย่างกับฉันไม่ตายเถิด ย่อมจะเกิดผลสนองหลายแขนง ถึงวันนัดสนทนาอย่าเลิกแล้งทำให้แจ้งที่สุดได้เลิกตายกันอาตมาภาพชอบกรบทนี้มากเลยนะของท่านอาจารย์พุทธทาสคือมันลึกซึ้งอ่ะ ถ้าใครอ่านบทความนี้ให้ดีเนี่ยกรบทนี้นะ ก็จะเห็นความลึกซึ้งของท่านอาจารย์พุทธทาสอ่ะ คือกายมันก็ตายไปแหละมันไม่ฟังเสียงหรอกร่างกายสังขารใช่ไหมแต่สิ่งที่ยังอยู่ก็คือธรรมะ ธรรมโคตรอ่ะ การประกาศธรรมของท่านน่ะยังอยู่ ท่านอาจารย์พุทธทาสอยู่ในทุกที่อ่ะ อยู่ในหนังสือบ้างใช่ไหม อยู่ในหนังสือของท่านที่ท่านเขียนไว้หรือว่าอยู่ในYouTube เนี่ยใครเข้าไป YouTube ไปเปิด พิมพ์ค้นหาคำว่า พุทธทาสเนี่ยก็จะได้ฟังเสียงฟังธรรมะของท่านเนี่ยที่บอกว่า พุทธทาสจะอยู่ไปไม่มีตายนั่นคือความจริงก็คือ แม้แต่อาตมาภาพเนี่ยเกิดมาไม่ทันยุคของท่านอาจารย์พุทธทาสนะท่านอาจารย์พุทธทาสเสียปี 2000 รู้สึกจะ 2535 นะอาตมาภาพเกิดได้ปีเดียวเอง อาจารย์พุทธทาสเสียแล้ว แต่อาตมายังนับถือท่านได้เลยเห็นไหมเนี่ยคือความจริงที่ท่านบอกว่าท่านไม่ตาย นะโยม <coughs> อันนี้ยังมีป้ายถ้าใครอยากรู้ประวัติอะไรเงี้ย ก็มาดูได้ ชื่อสวนโมกขพลารามมีความหมายทางพุทธธรรมว่าสวนป่าแห่งความหลุดพ้นจากทุกข์ และบริเวณสำนักสงฆ์สวนโมกหรือวัดทานน้ำไหลนี้มีต้นโมกและต้นพาขึ้นเป็นจำนวนมากสร้างขึ้นเมื่อวันวิสาขบูชา ที่ 12 พฤษภาคม พุทธศักราช 2475 โดยพระธรรมโกษาจารย์พุทธทาสภิกขุอินทปัญโยเดิมตั้งที่ตะพังจิกหมู่บ้านภูมิเลียงต่อมาย้ายมาสร้างที่บริเวณเชิงเขาพุทธทองมีเนื้อที่ประมาณ 375 ไร่ลักษณะเด่นของวัดแห่งนี้คือไม่มีโบสถ์เป็นสิ่งก่อสร้าง และทุกสิ่งในสวนล้วนมีความหมายในทางพุทธธรรมทั้งสิ้นก็นั่นแหละนะโยมนะคำอธิบายว่า ทุกอย่างในสวนโมกเนี่ยล้วนเป็นสัญลักษณ์ทางพุทธธรรมก็คือท่านอาจารย์พุทธทาสท่านบอกว่า ให้ธรรมชาติสอนคนดีกว่าให้คนสอนกันเองไง <laughs> ใช่ไหม ก็คือธรรมชาติมันสอนได้ดีกว่าสอนได้ตรงกว่า มาฟังเสียงจากธรรมชาตินะ มาฟังเสียงต้นไม้มาฟังเสียงก้อนหินนะ จะมาดูข้อมูลมานะฟังตอนที่ท่านอาจารย์โพท่านบรรยายอ่ะ เกี่ยวกับประวัติสวนโมกอาจารย์โพบอกว่าสวนโมกแห่งเนี้ยหรือวัดทานน้ำไหลเนี่ย สร้างขึ้นแต่เดิมทีแรกเนี่ยมีเนื้อที่ แค่90 ไร่นะแล้วก็ คนสำคัญที่ทำให้มีสวนโมกแห่งเนี้ย เกิดขึ้นมาได้ก็คือแม่ของท่านอาจารย์พุทธทาสนั่นเองท่านอาจารย์พุทธทาสให้แม่มาซื้อที่ ซึ่งเจ้าของสวนเดิมเขาประกาศขายนะ ประกาศขายในราคา รู้สึกจะ400 บาทนะ400 บาทในยุคนั้นนะ90 ไร่ เนี่ยแล้วก็สร้างมาแล้วต่อมาก็มีโยมถวายมาเพิ่มเติมก็เลยเป็นสวนโมกขพลารามอย่างที่เห็นนี้นั่นเอง มาครั้งแรกนะ อาตมาภาพมาครั้งแรกเดี๋ยวจะพาไปดู แต่ละที่อาตมาไม่รู้เหมือนกันนะว่ามันมี จุดไหนบ้างเดี๋ยวไปดูกันสถานที่ต่อไปตอนนี้อาตมาภาพเข้ามาอยู่ตรงบริเวณที่เป็น น่าจะเป็นหน้ากุฏิเก่าของท่านอาจารย์พุทธทาสนะ เนี่ยโยมจะเห็นนะคือบรรยากาศอะยังเหมือนเดิมเลย โยมจะเห็นนะตรงบริเวณเนี่ย หน้ากุฏิจะมี ม้าหินอ่อนม้านั่ง เป็นสถานที่โยมจะมารอพบท่านอาจารย์พุทธทาส แล้วก็มาฟังธรรม จากท่านอาจารย์พุทธทาส จะมาพาเข้าไป เนี่ย สถานที่ตรงนี้ จะเป็นสถานที่ที่ท่านอาจารย์พุทธทาสใช้สำหรับ นั่งบรรยายธรรมนะ บอกว่าม้าหินที่นั่งประจำของท่านอาจารย์พุทธทาส ท่านอาจารย์พุทธทาสท่านก็จะนั่งตรงเนี้ยเวลาท่าน รับแขกโยมนะ แล้วก็จุดเด่นของสวนโมกนะ โยมจะเห็นว่าเขาจะไม่ลาดปูนซีเมนต์เลยนะ เขาจะใช้ทรายนะ เพราะอาจารย์พุทธทาสท่านถือหลักว่าพระพุทธเจ้าอ่ะ นอนกลางดินกินกลางทรายนะ เกิดก็เกิดกลางดินตรัสรู้ก็ตรัสรู้กลางดินปรินิพพานก็ปรินิพพานอยู่ กลางดินสวนโมกก็จึง รักษาความเป็นธรรมชาติไว้ อย่างมากที่สุดเนี่ย เป็นม้านั่ง ของคนที่มาฟังธรรม ตรงนี้เป็นที่นั่งท่านอาจารย์พุทธทาสเดี๋ยวจะมาจะกราบท่านอาจารย์พุทธทาสนะ โยมอยากเข้าใจว่า ก้อนหินมันสอนธรรมได้ยังไงนะ ให้มาที่สวนโมกนะแล้วโยมจะเข้าใจว่าก้อนหินมันสอนธรรมได้จริงๆอ่ะคือ ตั้งแต่อาตมาเดินเข้ามาที่หน้าวัดนะ หน้าซุ้มประตูเนี่ยก็จะสังเกตเห็นว่า จะมี แผ่นปูนปั้นนะ แผ่นปูนปั้นนะเป็นเรื่องราวของ พุทธประวัติบ้างแล้วก็เป็นแผ่นปูนที่ สลัก ข้อความธรรมะบ้างเป็นบทกลอนของท่านอาจารย์พุทธทาสบ้างเป็นคติธรรมบ้างอะไรเงี้ยหรือแม้แต่เป็นพุทธศาสนาสุภาษิตบ้างอะไรเงี้ย ก็จะมีอยู่โดยทั่วไปเลยนะ อยู่รอบบริเวณของสวนโมกเลยอ่ะคือท่านจะเน้นการสอนธรรมนี่แหละที่บอกว่าก้อนหินมันสอนธรรม <laughs> ก็คือเอาก้อนหินธรรมดาธรรมดาเนี่ย มาสลักนะใส่ข้อความใส่ ธรรมะลงไปมันก็สอนธรรมได้ ตอนนี้ธรรมภาพมาอยู่ตรงบริเวณ ด้านหน้ากุฏิของท่านอาจารย์พุทธทาสแล้วนะ สถานที่ที่ท่านอาจารย์พุทธทาสท่านใช้ในการที่จะ เผยแผ่ในการที่ท่านจะเขียนบทความหรือทำงานของท่านเกี่ยวกับการ เผยแผ่คำสอนทางพุทธศาสนา อันนี้โยมจะเห็นนะเป็นม้านั่ง ม้านั่งตัวนี้เป็นม้านั่งที่อาจารย์พุทธทาสใช้นั่งนะเคยใช้นั่งเหมือนอาตมาเคยเห็นภาพที่ท่านอาจารย์พุทธทาสนั่งม้านั่งตัวนี้ด้วย มันโยกได้ม้านั่งตัวนี้โยกได้ แล้วก็มีหนังสือของท่าน เยอะแยะมากมายไปหมด น่าจะเป็นโต๊ะทำงานของท่านนะ ม้านั่งตัวนี้ที่ท่านอาจารย์พุทธทาสท่านเคยนั่งเคยใช้ อย่างที่บอกว่าพุทธทาสจะอยู่ไปไม่มีตายนะ นี่ข้อความเขียนบอกว่า ลานดินที่ทำงานและประกอบกิจวัตรคือท่านทำงานตรงเนี้ย เนี่ยโยมไม่เทปูนนะ ไม่เทปูนเป็นลานดินเลย ท่านทำอย่างเรียบง่าย บนนี้มันมีบ่อปลาด้วย ดูตัวเริ่มเทิ่มเลยปลาแรด อันนี้ก็กุฏิท่านอันนี้บอกว่าเป็นกุฏิหลังที่สาม เป็นกุฏิหลังที่สาม ที่ท่านอาจารย์พุทธทาสเคยอยู่ อย่างนี้ อาตมาเคย ดู พระที่ท่านอยู่ที่สวนโมกนะท่านบรรยาย ที่แรกลูกศิษย์อะ ทำห้องนี้จะให้ท่านอาจารย์พุทธทาสท่านอยู่ห้องนี้แต่ท่านไม่อยู่ท่านบอกว่ามันใหญ่ไป มันใหญ่เกินความจำเป็นไป ท่านก็เลยไม่อยู่ท่านก็เลยใช้เป็นที่เก็บหนังสือ กลายเป็นว่าห้องนี้ก็กลายเป็นห้องเก็บหนังสือของท่านอาจารย์พุทธทาสนะ แล้วก็มีกรด้วยนะ เนี่ยบทกร ที่น่าทึ่งก็คือบทกรเนี่ยเขียนโดยอาจารย์ มเนาะอยู่เด่นนะ อดีตคณบดีคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์คืออาจารย์มเนาะเนี่ยเป็นมุสลิมนะ แต่ว่านับถืออาจารย์พุทธทาสและที่อาตมาทึ่งมากก็คือ กรเนี่ย ที่ อาจารย์มเนาะเขียนเนี่ย ลึกซึ้งมากเลยนะ ลึกซึ้งในฐานะที่ว่า เป็นคนที่แม้จะไม่ได้นับถือพุทธแต่ว่ารู้เรื่องเกี่ยวกับพุทธศาสนาเนี่ยโอ้โหใช้ได้ทีเดียวอะ รู้จักพระนาคเสนพุทธโฆษาอะไรอย่างเงี้ยนาคารชุนอะไรอย่างเงี้ยนะ เนี่ยอาจารย์มเนาะแต่งให้อาจารย์พุทธทาสอาจารย์มเนาะบอกว่า อัญชลีชินบุตรพุทธทาสผู้เปลืองปาดหลักฝ่ายทักษิณประกาศธรรมล้ำการผ่านแผ่นดิน ให้โลกยินเยยธรรมอันสัมมา จำแนกธรรมเทียบวิธีสารีบุตรจำแนกอัดเทียบพระพุทธโฆษา เช่นนาคเสนเจนจัดวิสัชนา ยิ่งปัญญาเยี่ยงพระนาครชุน ว่าวัตติโลโกพโมหัต เป็นกรรมวัดผัดผักให้จักหมุนหากเห็นในไตรลักษณ์อนักคุณ วิปัสสิปริบุญในสุญญตา สายธรรมทานผ่านไหลในอดีตเห็นรอยขีดข้ามดินผ่านหินผา พุทธทาสฉลาดล้ำนำธรรมมา เป็นขีลาทำไมเลี้ยงใจคนโอ้นี่ใช้ศัพท์สวยมากขีละแปลว่าน้ำนมนะโยม เป็นขีลาทำไมเลี้ยงใจคนน้ำนมสำหรับเลี้ยงใจอ่ะธรรมะเป็นเหมือนน้ำนมที่ไว้สำหรับหล่อเลี้ยงใจคนให้มันเติบโต แม้วาระอนิจจังแห่งสังขารธรรมทานท่านแผ่ยังแพร่ผลเสียงจิตว่างวางค่าอัตตาตนยังเตือนคนไข้ธรรมประจำการ เสียงจิตว่างวางค่าอัตตาตน ยังเตือนคนไข้ธรรมประจำการ โอ้แต่งได้ลึกซึ้งมากเลยแต่งโดยคนที่นับถืออิสลามนะโยมนะอาจารย์มาเนาะ ท่านนับถือท่านอาจารย์พุทธทาสแต่แต่งกรแบบเหมือนคนที่เข้าใจศาสนาพุทธลึกซึ้งมาก ตรงนี้จะมีรูปภาพตอนที่ สมเด็จ พระสังฆราชเจ้านะองค์กรนะ มาพบท่านอาจารย์พุทธทาส อันนี้ตรงนี้เป็น กุฏิท่านอาจารย์พุทธทาส หลังที่สี่นะโยมนี่กุฏิ หลังที่สี่ โยมดูดิ นี่ท่านอยู่แค่นี้เอง เมื่อกี้ใช่ไหมหลังตรงนั้นน่ะที่จะมาภาพ ถ่ายให้ดูอะที่เป็นห้องเก็บหนังสืออะ ที่จริงลูกศิษย์จะให้ท่านอาจารย์พุทธทาสอะอยู่ห้องนั้นอาจารย์พุทธทาสบอกใหญ่ไปท่านก็เลยย้ายมาอยู่ในห้องส้วม <laughs> พระที่สวนโมกท่านบอกว่า อันเนี้ยหนังสืออะไรอะไรทั้งหลายเนี่ยที่ตอนในยุคหลังเนี่ย ในปัจฉิมวัยของอาจารย์พุทธทาสที่ท่านเขียนนะผลงานของท่านอาจารย์พุทธทาสเนี่ยออกมาจากห้องส้วมเนี่ย เห็นไหม เนี่ย อันเนี้ยตรงกับหลักที่ท่านอาจารย์พุทธทาสท่านถือมาตลอดชีวิตก็คืออยู่อย่างต่ำมุ่งกระทำอย่างสูงมีเตียงนะโยมเนี่ยแต่ว่าท่านไม่นอน เนี่ยที่นอนของท่านอาจารย์พุทธทาสท่านนอนเนี่ยเอาขอนไม้เป็นหมอน เอาขอนไม้เป็นหมอน โยมไม่รู้โยมเห็นหรือเปล่ามันมีขอนไม้ด้วยนะ เอาขอนไม้เป็นหมอนอยู่อย่างต่ำมุ่งกระทำอย่างสูง แล้วก็ นี่อันนี้คือ ไฮไลท์นะ ที่สรงน้ำตรงนี้เขียนบอกว่าที่สรงน้ำของท่านพุทธทาส คือท่านอาจารย์พุทธทาสท่านสรงน้ำตรงนี้ ใช้โอ่งใบเดียวแล้วก็ใช้อันเนี้ยเนี่ยกระบวยอันเนี้ย ตักนะ อันนี้ก็มีเรื่องเล่าอีกเหมือนกันนะมีคนบอกว่า มีโยมเอาฝักบัวมาถวายท่านอาจารย์พุทธทาสนะอยากให้ท่านอาจารย์พุทธทาสสรงน้ำแบบสบายคือใช้ฝักบัว แต่ท่านอาจารย์พุทธทาสท่านก็รับเหมือนกันอะ รับน้ำใจนะเข้ามาถวายท่านก็รับแต่ว่าท่านไม่ใช้ ท่านชอบแบบนี้มากกว่าท่านลูกทุ่ง นี่อาบน้ำแบบนี้ นี่ เนี่ย อาบน้ำในคู อาบน้ำในคูแต่ก่อนเนี่ยสมัยก่อนที่ทำสวนโมกใหม่ๆอ่ะ พระที่สวนโมกก็จะไปอาบน้ำตรงธารน้ำไหลนะแต่ก่อนตรงธารน้ำไหลน้ำมันยังแรงอยู่ยังเชี่ยวอยู่ก็ไปอาบน้ำนั้น ก็ถือหลักว่าอาบน้ำคู อาบน้ำในคู อยู่กุดล้าวหมู ฟังเสียงยุงร้องเพลง แล้วก็ ท่านก็ถือปฏิบัติมาอย่างนี้ ทำให้ดูอยู่ให้เห็นนะ ท่านอาจารย์พุทธทาส อันนี้เรือนอาพาธ ถัดมาอีกข้างหนึ่งก็จะมี เรือนอาพาธนะเนี่ยมีข้อความบอกว่าเรือนอาพาธของท่านพุทธทาส นี่ก็จะมีรูปท่านอาจารย์พุทธทาส อันนี้ในช่วงปัจฉิมวัย อันนี้สมัยท่านยังเป็นพระมหาเงื้อม ท่านเคยไปอยู่กรุงเทพด้วยนะท่านอาจารย์พุทธทาสท่านไปอยู่วัด อาตมาจำชื่อไม่ได้ ดูสินะ <laughs> จำชื่อไม่ได้ท่านเคยไปอยู่วัดที่กรุงเทพ นะ ก็ท่านก็ไปสอบปริญญาสี่ถ้าจำไม่ผิดนะท่านอาจารย์พุทธทาสได้ปริญญาสี่แล้วท่านก็กลับมา อยู่ดูโยมดูสิท่านแตกฉานมากนะไม่ต้องจบปริญญาสูงนะท่านจบปริญญาสี่เอง แต่ว่าท่านแตกฉานมาก อาจารย์มาเนาะ ยกท่านเทียบเท่าพุทธโฆษาเลยนะ อันนี้ก็จะเป็น เรือนอาพาธ ท่านสิ้นที่เนี่ย ก็จะไม่มีอะไรโยมก็จะเห็นว่าอาจารย์ท่านอยู่แบบ เน้นประโยชน์นะหลักการของท่านอาจารย์พุทธะคือท่านเน้นประโยชน์สูงสุด เน้นประโยชน์สูงสุด ห้องอยู่ห้องฉันห้องขับถ่ายในที่เดียวกันเลยเนี่ยถ้าไม่ได้แยกนะ ห้องน้ำอยู่ที่ห้องส้วมอยู่ที่ไม่มีเนี่ยถ้าโยมจะเห็นนะเหมือนกับกุฏิอันที่แล้วคือข้างใน มีส้วมอยู่ด้วยนะมีส้วมอยู่แล้วก็มีเตียง ที่ท่านนอนตอนอาพาธนะ วัดปทุมคงคานะตอนที่ท่านอาจารย์พุทธทาสท่านไปอยู่ ที่กรุงเทพเนี่ยเห็นไหม โยมเงียบสงัดเลย นิดเดียวเอง เนี่ยนักปราชญ์ ท่านอยู่แบบเรียบง่ายท่านทำเป็นแบบอย่าง ท่านไม่ได้สอนอย่างเดียวท่านทำให้เห็นด้วย ตรงนี้ก็จะเป็น อันนี้โยมคงเห็นแล้วนะภาพแจกดวงตาเนี่ย อันนี้ก็เป็นปริศนาธรรมนะแจกดวงตา คนที่ไม่มีดวงตาก็วิ่งพล่านอยู่คนที่มีดวงตาแล้ว ก็จะสว่างไสวนะได้ดวงตาเห็นธรรม เป็นธรรมะนะอันนี้เป็นธรรมะ คือพระอาจารย์พุทธาท่านเน้นการสอนธรรมะแบบให้ปัญญาคนนะให้คนคิดท่านจึงสร้างโรงมหรสพทางวิญญาณขึ้นมา เดี๋ยวอาตมาภาพขอถ่ายภาพเก็บไว้แป๊บหนึ่งนะแล้วเดี๋ยวอาตมาภาพพาชม ที่อื่นๆอีก พอมีหุ่นอันเนี้ย ก็ต้องมีข้อความอันนี้ ติดไว้โยมจะเห็นว่าสวนโมกเนี่ยไม่มีการจุดธูปบูชานะไปเอาน้ำเขียวน้ำแดงมาไหว้อาจารย์พุทธทาสเนี่ยโอ้คงหาน่าดูอะ เนี่ยอาจารย์พุทธทาสต้องเตือนเลยนะว่า พุทธศาสนาไม่ช่วยอะไรเลย แก่ผู้ที่มัวทำพิธีบูชาขอร้องอ้อนวอนนะโว้ย